ชายคนหนึ่งหนัก แปดร้อย นิวตัน ถ้าชายคนนี้ไปอยู่บนดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่ง ซึ่งมีรัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของโลก จะมีน้ำหนักเท่าใดเมื่อดาวดวงนั้น กอไก่ มีความหนาแน่นเท่ากับโลก และขอไข่ มีมวลเท่ากับโลก อ่า ก็มาดูนะครับ ถ้า ถ้าชายคนเนี้ยชั่งน้ำหนักบนโลก ที่มาของน้ำหนักคืออะไรครับ จี เอ็ม เอ็ม ส่วน R square เท่ากับ เอ็ม จี ใช่ป่ะ M ก็ตัด M เมื่อ M ตัวเนี้ยคือน้ำหนักของชายคนนี้ เรามองที่ชายคนนี้นะครับ จี เอ็ม เอ็ม ส่วน R square คือแรงดึงดูดระหว่างชายคนนี้กับโลก ส่วน เอ็ม จี คือแรงที่โลกดูดวัตถุ ซึ่งแรงสองแรงเนี้ยเป็นแรงเดียวกัน พี่เลยจับมาเท่ากันได้ แสดงว่า G จะเท่ากับ จี เอ็ม ส่วนด้วย R square น้ำหนักคนเนี้ยจะเป็น ถ้า ถ้า ถ้าพี่ ถ้าพี่ใช้ G เท่ากับ จี เอ็ม ส่วน R square นะ น้ำหนักคนเนี้ยจะเป็น แปดร้อย นิวตัน ก็ลองมาดูกันครับว่า ถ้าเอามาชั่งบนดาวเคราะห์ดวงอีกดวงหนึ่ง ซึ่งมีรัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของโลก แสดงว่า R เป็น หนึ่งส่วนสอง R ของโลกใช่ป่ะ อ่า ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้ครับว่าต้องรู้ว่า M เป็นเท่าไหร่ ต้องรู้ว่า M เป็นเท่าไหร่ เพื่อเอามาเทียบหา G ใช่ป่ะ เพื่อเอามาหา G ว่า G เป็นเท่าไหร่ ถ้า G เป็น ถ้า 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 G ตัวเนี้ยเป็นสองเท่าของ G โลก แสดงว่า เอ็ม จี ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าใช่ป่ะ มันก็จะหนักเพิ่มขึ้นสองเท่า ก็คือหนัก หนึ่งพันหกร้อย นิวตัน ถ้า G ตัวเนี้ยด้านเป็นสองส่วนสามเท่าของ ของ G โลก ดังนั้นเนี่ยน้ำหนักก็ต้องลดลงใช่ป่ะครับ เพราะว่าความเร่งที่โลกดูดวัตถุเนี่ยน้อยลง ดังนั้นน้ำหนักก็จะกลายเป็นสองส่วนสามคูณด้วยแปดร้อยตรงนี้ โอเคนะครับ เราก็ต้องมาหาดูว่า M เป็นเท่าไหร่ เพราะว่า M เนี่ยมันบอกถึงค่า G ได้ โอเคนะ อ่ะ มาหา M ครับ มาดูเงื่อนไขแรกครับ เงื่อนไขแรกเขาบอกว่า ถ้าดาวเคราะห์ตัวนี้มีความหนาแน่นเท่ากับโลก แสดงว่าโลของดาวเคราะห์ตัวนี้พี่ให้เป็นดาวเคราะห์ K เท่ากับโลของตัว E E คือย่อมาจาก Earth นะครับ พี่ให้เป็นมวลโลของโลก โล K เท่ากับโล E ดังนั้นจะได้ว่าโลเท่ากับ M ส่วน V เอ็ม เค เท่ากับ V เอ็ม เค ส่วน วี เค เท่ากับ เอ็ม อี ส่วนด้วย วี อี ก็มาดูครับ วี เค คืออะไรครับ วี เค เนี่ยคือปริมาตรของโลกใช่ป่ะ เนื่องจากว่าโลกเนี่ย หรือว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นๆเนี่ยเป็นทรงกลม ทรงกลมสูตรปริมาตรว่าไงครับ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม ใช่ป่ะ r ก็แทนค่าไปครับ วี เค เป็น สี่ส่วนสาม พาย rk กำลังสาม วี อี ก็เป็น สี่ส่วนสาม พาย re กำลังสาม สี่ส่วนสามตัด สี่ส่วนสาม พายตัดพาย ดังนั้นจะได้ เอ็ม เค ตัวเนี้ยเป็น m ของโลกคูณด้วย rk กำลังสาม ส่วนด้วย re กำลังสาม แต่ว่า rk ครับ เป็นเท่าไหร่ครับ rk เป็น หนึ่งส่วนสองเท่าของ r e rk เป็น rk หรือ r dash น่ะมันตัวเดียวกันเนี่ยน้อง เป็น หนึ่งส่วนสองของ r r ตัวนี้ก็คือ re ก็แทนไป จะได้ หนึ่งส่วนแปด m ส่วนด้วย re กำลังสอง จะได้ หนึ่งส่วนแปด m เท่ากับ mk ใช่ไหมครับ แสดงว่ามวลของดาวเคราะห์ดวงเนี้ย ถ้าถ้าความหนาแน่นเท่ากันนะ มวลของดาวเคราะห์ดวงนี้จะเป็น หนึ่งส่วนแปด เท่าของมวลโลก ดังนั้นครับเรามาหา เรามาหาค่า g ครับ ถ้าค่า g ของโลกเนี่ย เป็น g m ส่วนด้วย r square เราก็มาดูค่า g ของดาวเคราะห์ดวงนี้ครับว่าเป็นเท่าไหร่ m เป็น หนึ่งส่วนแปด m ส่วน r square เนี่ย r เป็น หนึ่งส่วนสอง r ของโลกใช่ป่ะ ดังนั้น หนึ่งส่วนสอง r ยกกำลังสองได้ หนึ่งส่วนสี่ r square ดังนั้นตัดกันออกมาครับ จะได้ค่า g ตัวเนี้ยเป็น g m ส่วน r square หารสอง หรือ g ส่วนสอง นั่นเอง โอเค ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเอามาชั่งน้ำหนัก บนดวงบนดาวดวงนั้นเนี่ย ถ้าน้ำหนักเนี่ยมันเท่ากับ n เท่ากับ mg ใช่ป่ะครับ ตาชั่งเรายืนบนตาชั่ง ก็จะเกิดภาวะสมดุลคือแรงที่เราเหยียบตาชั่งเท่ากับแรงที่ตาชั่งสะท้อนกลับมาก็คือ n ใช่ป่ะ แล้วก็มี mg แรงขึ้นเท่ากับแรงลง แสดงว่า n เท่ากับ mg ตรงตรงนี้คือน้ำหนักของตัวเรานะครับ อ่า n จะเท่ากับ mg ดังนั้นเนี่ย น้ำหนักเนี่ยจะขึ้นอยู่กับค่า g ใช่ป่ะ เพราะค่า m คงที่ ใช่ป่ะครับ ถ้าค่า g เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า แน่นอนน้ำหนักเพิ่มขึ้นสองเท่าด้วย ถ้าค่า g เพิ่มสาม น้ำหนักเพิ่มสามเท่า ถ้าค่า g เพิ่ม ศูนย์จุดห้า เท่า น้ำหนักก็เพิ่ม ศูนย์จุดห้า เท่า โอเคนะครับ ก็มาดูกัน ตรงนี้จะเห็นได้ว่าค่า g เนี่ยเป็น g ส่วนสอง แสดงว่าน้ำหนักต้องลดลงแล้ว น้ำหนักตอนแรกเป็นแปดร้อย ถ้าค่า g เนี่ยเป็นแปดร้อย แต่ค่าถ้าค่า g ส่วนสอง ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ ต้องก็ต้องเป็นสี่ร้อยใช่ป่ะครับ อ่า เพราะว่าค่า g ลดลงสองเท่า น้ำหนักก็ลดลงสองเท่าด้วย ค่า g เกิดจากการเอาสองมาหาร น้ำหนักก็เกิดจากการเอาสองมาหาร ก็ตอบสี่ร้อยนิวตันสำหรับข้อกอไก่ อ่า มาดูขอไข่ครับ ขอไข่คือมวลเท่ากับโลก เราก็มาดูครับ ถ้ามวลเท่าเท่ากับโลกเนี่ย จากว่าค่า g ตัวเนี้ย ค่า g ของโลกคือ จี เอ็ม ส่วน r square ถ้ามวลเท่ากับโลกเนี่ย g dash จะเป็นเท่าไหร่ครับ g dash ก็จะเป็น จี เอ็ม ส่วนด้วย r square r square เป็นหนึ่งส่วนสอง r ยกกำลังสองใช่ป่ะ ดังนั้น g dash จะเป็นเท่าไหร่ครับ สี่ จี เอ็ม ส่วนด้วย r square เท่ากับ สี่ จี จะเห็นได้ว่าค่าความโน้มถ่วงเนี่ยเป็นสี่เท่าของโลก ดังนั้นแน่นอนน้ำหนักเป็นสี่เท่า ด้วยใช่ป่ะ จากที่ชายคนนี้หนักแปดร้อย ก็ก็ต้องหนักคูณสี่ใช่ป่ะครับ เป็น สามพันสองร้อย นิวตันนั่นเอง เป็นคำตอบนะครับ โอเค ข้อนี้นะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ย ก็เป็นการเทียบเกี่ยวกับค่าน้ำหนักจากดาวดวงหนึ่งไปอย่างดาวอีกดวงหนึ่ง แล้วก็ทำตามเงื่อนไขของเขาครับ แล้วก็สมมุติตัวแปรก่อนว่า g g ตัวเนี้ยเท่ากับ จี เอ็ม ส่วน r กำลังสอง ตัวเนี้ยคือ คือค่าโน้มถ่วงของโลก แล้วแล้วแล้วเราก็ต้องหาค่า m ครับว่าค่า m เป็นเท่าไหร่ เพื่อเพราะว่าโจทย์เนี่ยเขากำหนดค่า r มาแล้วของดาวเคราะห์นะ เราก็ต้องดูว่าค่า m ของดาวเคราะห์เป็นเท่าไหร่ ซึ่งหาค่า m ตัวเนี้ยจากเงื่อนไขเกี่ยวกับความหนาแน่นหรือว่ามวลเท่ากับโลกตัวเนี้ยก็หามาเพื่อจะได้รู้ค่า g รู้ค่า g ปุ๊บก็จะรู้ว่าน้ำหนักเป็นกี่เท่าเลยนะครับ โอเค ข้อนี้ตอบถ้าความหนาแน่นเท่ากับโลกน้ำหนัก สี่ร้อย ถ้ามวลเท่ากับโลกน้ำหนัก สามพันสองร้อย นิวตันนะครับ